สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย ผมท่องแปวแก้วเสน่ห์ ที่ได้รับมาให้พี่น้องฟังได้ก่อนหนึ่ง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เด้อขอบคุณครับ แฟนเลยแฟนโปรดรับฟังนั่งนิ่ง ตอนจานคำสิงอยากมีคู่ ตั้งแต่ก่อนขาดีเป็นยาคู่ล้นก็ดีอยู่แรงจนหัวลาน ปานนกซุม และสาวอยู่ในคุ้มขวงต้องการหนุ่มไว้ ขนอง ผมเลยนอนนอต้องตึกคำมาเวลานี้ คิดหาคนมาเฝ้า โอ้ยมองเฮายามเท่าแก่ คิดเบิ่งแน่เด้อคุณพ่อ คิดเบิ่งแน่เด้อคุณแม่ ตั้งแต่เข้าคนกี่ยังผมยังเป็นวัยรุ่น ไปคุยสาว เขาก็เอิ้นว่าพี่แต่ตอนนี้ไปคุยสาว เขาก็เอิ้นว่าพ่อพ่อเลยอยากอายนายหน้าเลยหาซื้อแต่ไก่ตี ฮอดวันที่ตูมได้ไก่ที่ลีไปห้องโฮโซ แซวซื้อบักแล้วพันโตนพอใหญ่ทนให้มาเลี้ยง อีกตัวหนึ่งพัดมาจากอำเภอเขื่อง เมืองอุบลพันไสงอนละซื้อบักนำเด้อ ไตตอนเอามาตีในสีน้ำเขาแทงเขา แม่นวังตา หนานวลใน เอ้ยโอ้ยลันนา ขอบคุณครับ
บอกกดไลค์กดแชร์
ขอ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามน้ำแน่ท่องแปวแก้วเสน่ห์
นั่นละแม่
ขอบคุณหลายครับ